สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพง สู้คู่สู้คนสู้หม่องสู้บอล สบายดียามเช้าๆพี่น้องเนาะมื้อนี้ อ่า เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่แห้งดอกเมื่อมายามใดก็ได้ยินเสียงลิ้นอยู่แซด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 อยู่เบิดคืนคืนนี่ บังทาแม่ไว้พี่น้องเอ้ยก็กำลัง เตรียมเครื่อง พูดเสียงปาดเธอ เบอร์หนึ่งเลย <laughs>
ก็แต่งซะแล้ววะ
แต่งตัวงามสิไปใช้มื้อนี้
ไปดองน้องชาย
ไปดองน้องชาย
โดย
ปาดเธอ
น้องชายยังหนุ่มปานนั้นบ่ทากันแต่งงาน
น้องชายยังหนุ่มแต่ว่ายังจะว่าเอาเมีย
ก็บ่นุ่มแล้ว
เพิ่นสิไปดองน้องชายเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ห้าสิบหกสิบถูกประจักษ์แล้วน้องชาย นี่แต่สิบ่ฮอดติหกสิบ
ท่านเหาะดอกหาสิบปลาย
ห้าสิบปลายนี่แหละอ้ายเฮาข่อยก็รุ่นลุงชง เราก็ยังเป็นบ่าวเนาะ
หาสิบปลายนี่แล้ว
ข่อยก็เป็นสาวน้อย
ทุน เพิ่นแต่งเครื่องพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
โอ้
<laughs> ท่าแล้วพอหน้าบ่ดำ
คือมันเลิศแท้ <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แม่เคยทาแม่ก็ทาให้ฉันนะ
เบิ่งเพิ่นแต่งหน้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิออกงานมื้อนี้
เป็นมาตายต้องแต่งหน้าอะไรนี่
เรามาบอกมื้อใดแม่ว่าซื่นนะบ่
มันชื่อมือหนึ่งมือหนึ่งฮะ
คันแม่นว่าอั่นอยู่ดีมีแรงก็เฮาก็สิได้ไปอยู่ดอกพี่น้องเนาะ
เออมันก็มาว่าเอาตั้งเจ้า
ฮะบ่แม่นเสียงรถป้าบ่น่ะมาน่ะ ป้านุ้ยบ่ฮู้ผู้ใดบุสิมาลัดเพิ่นฮะ
ป้านุ้ย หนาวป้านุ้ยอืม
ป้านุ้ยจะมาเอาบ่ และ เพิ่นได้เมียน้อยบ่หรือว่าเมียอายุส่ำกันแม่อายุนะ
ที่อ่อนกว่าอยู่
อ่อนกว่าบ่
โดย อ่อนแต่ว่าเฮ้ยรุ่นเขาเฮียนพร้อมภายนอก
น้องอ่าน
เขาว่าอยู่ในเฮือนอนาม
เออ
ก็สิอ่อนกว่ามันอยู่ดอก
น้าบ่าวคันคันพี่น้องจำได้ก็เนาะคนที่อั่นเคยนั่งกินข้าวนำเฮาอยู่ดอกอยู่อั่นหน้าเขาน้องแองจี้เด้นะใต้ห่มค้อนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อายุประมาณห้าสิบปลายนี่แหละ
คือหมดประมาณนั้นละ
เพิ่นสิเอาเมียใหม่เนาะ จั่งใดก็เบิ่งคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้เฮาสิถ่าย
ส่งให้ราชาเบิ่งแน่
ถ่ายให้อันทำให้เตรียมเครื่องเตรียมของเลยพี่น้องเนาะแต่งตัว
มึงแม่ละปจิหัว ถ้าฉันนะวะใครกูหนาเด็กจะคือไปหาหมู่เนาะ
สุดสีม่วงบ่ได้สูทเพิ่นบ่ธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ย เมียเพิ่นก็สิอายุประมาณอ่า
รุ่นไปเนาะเขาว่าอยู่นะฮะ
สี่สิบเนาะแม่ฮอดบ่สี่สิบ สี่สิบปลายเนาะ
ไปหอดจักแล้วเมีย
สี่สิบปลายแหละ
ผัวได้ค่ะ
เขาก็บ่ทันเห็นจักเทื่อได
เพราะว่าห้าสิบปลาย
เขาบ่เห็นเราจักเทื่อได
เฮาก็บ่เห็นคือกันหักสิประมาณว่านะ ประมาณสี่สิบ สี่สิบปลายๆนี่แหละเนาะ เพิ่นก็สิได้แต่งงานกันผูกแขนผูกคอต่อแขนอย่างดีได้พี่น้องกินดอกอองควันเนาะเฮ็ดตามฮีตตามคองบ้านเมืองของเฮานี่แหละเนาะ เราเป็นแม่หมายใช่ป่ะแม่
เป็นแม่หมายผัวเราตายอือ
ผัวเราเสียบ่ อืม
ผัวเรานั่นไปเฮ็ดมัน บ่อคำ
งานบ่ค่ำ
งานบ่อคำ
อยู่วิระพุ
วิระหรือว่าเนาะบ่อคำ
เอออยู่แล้วอยู่วิระพู้นแหละ
ก็เป็นก็
อ๋อ ผัวเพิ่นเสียแต่หลายปีแล้วพี่น้องเนาะ แต่พอดีนะบ่าว
เออผัวนี่
เฮาสิไป สร้างครอบสร้างครัวกับเพิ่น เพิ่นเสียอยู่บ่อคำพู้นแหละบ่อน เอ่อซุมลุงหนูน้อยไปเที่ยวพู้นแหละพี่น้องเนาะอยู่วิระบุรีพู้นแหละเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นได้ยินว่ากี้นะ แต่หลายปีเลยแหละได้ ห้าหกปีแล้วบ่จัก เพิ่นก็ไปเอาแม่ไม้เพิ่นน่ะเป็นพ่อห้าง ผู้บ่าวใหญ่
แม่หมาย
<laughs> ผู้บ่าวใหญ่
ลูกลูกเราจะมันจะคนสามหรือสองแล้วลูกเมียนะ
เอ อ
ผัวนี่ก็ได้หลายแล้ว
ไอ้พ่อใหญ่น้องนิ่มมาเด้เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็น่าน่าสิเคยเห็นอยู่ดอกเนาะ
พอสิ น้องนิ่มนวลน่ะ
พ่อใหญ่น้องนิ่ม ไปเอา เมีย เอาทาแป้งมาเนี่ย ให้ขาวๆโลด
บ่ขาวแล้ว คนบ่ขาวเนาะ ใช่เพราะมัน บ่แต่งจังคืน
เพิ่นก็บอกทางเฮาเนาะแล้วก็บอกหมดเฮือนนี่แหละเนาะทั้งเฒ่าแม่บอกเฮา
งานเล่นหลอด
บอกป้านุ้ยแอนจี้เจนนี่ บอกหมดเพิ่นก็ได้เนาะแต่ว่าเฮาบ่ได้ไปให้เฒ่าแม่ไป <coughs> นกเอี้ยงม้อยนกเอี้ยงเจ้าบ่แม่
ท่านได้มากินข้าวได้มั้ย
เอี้ยงเจ้าได้ยังบ่ได้มากินข้าวบ่มื้อนี้ เสียงนกพี่น้องนกกระจาบหลายหลายเสียงแซวๆอยู่ นอนบ่หลับพี่น้องเอ้ยคืนนี้จักเป็นหยังพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาดึกดื่น นอนบ่หลับหรือว่าดีใจได้มานอนเรือนเจ้าของแล้วนอนบ่หลับบ่
เออก็แม่นแหละแม่ก็นอนหลับพอจะลูกมา
นอนบ่ได้แจบจักจักคืนเลยแม่ อืม เฮาน่ะนอนบ่แจบแบบว่าสิแบบเมื่อนอนเบิดคืนนี่สิเมื่อดำละเทื่อนะบ่บ่มี มิดนอนเที่ยวเมื่อเที่ยวตื่นเที่ยวเที่ยวหลับเที่ยวตื่นอยู่ นอนบ่เป็นภายใน มาหลับคักๆก็วางแจ้งพอดี หากได้ยินอยู่เสียงเจ้าลูกก่อนเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเปิดประตู แม่นหยังเจียหยังเนี่ย
จะเสียเนาะ เสียเข้าน้อย
อืมข่าวบุญ ปงศพ บ้านได้เนี่ย
บ้านไหนล่ะ มันแจกเขานะบ่
จังว่าบ้าน ยังบ่เห็นบ้านอยู่เนี่ย
มันแจกเขานะบ่จ๊ะ
มาบุญปงศพใช่ไหม
อืม ชอบใช่แล้วแม่ก็ฝากไป
เออ อยู่ไกลเพราะ
อืม
ได้
เป็นบ้านนี่บ่ สงสัยบ้านนายุงนี่
เจ็ดเอ้ยเห็นนายงบ่
นี่คู่หรือเปล่า
เออ จังว่าเฮาก็อ่านบ่ทันเบิด
ก็ได้มา
โอ้ย ใส่ชุดสีม่วงได้
บุญอันบ่าวอันนั้นเด้มาใส่เสี่ยวบางมอนน่ะ
แล้วเอาปลาน้อยมาก่อนเนาะ
มาใส่ซอง
ยังถาป้านุ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ป้านุ้ย
ปลาน้อยมา
ยังสิมาหับเฒ่าแม่ พอแล้วบ่บ่ได้โพกอีกบ่แป้ง
บ่ได้พอละ
พอแล้วบ่แต่เดี๋ยวว่าเอา
เอาไปแม่
ขาวโบ๊ะโลดเดียวบ่
ผมก็ล้นล้น
อืมผมเบิดล่นเอ้ยรอพี่น้องเอ้ย เต็มอยู่ในหยางนะ
จักสิไปใส่หยังจังสิเศร้าจ้ะ
สาอันนั้นได้ซะ
ซามันก็บ่เศร้า
สาน้ำม่วงบ่เจ้า
โบอีแปะ
หึ
<laughs> โอ้อีกเป็นทาสติ๊กแดงลูก
เอาแดงแล้วเฮ้ย ง่ายครับ เอาพอจำนั้น
<coughs> โอ้ยแว่นพี่น้องเอ้ย
นั่นก็บ่ นั่นดอกบ่นั่นดอก
แว่นแต่ข้าวเท่าพ่อไปได้เนี่ยนะ
ตัวขาวของแม่น่ะจักไปไส หานี่ก็บ่เห็น
ปาดเธอพี่น้องเอ้ย
ลงบนไว้
โอ้ใส่ตัวนี้ไปแต่สิคักเนาะ <laughs>
<laughs>
อยากคนลงอยู่พี่น้องหรือสิลงคนกับบ่มืด
มันสิลงคนน่ะติ แม่บ่ใส่ได้มืดเลย
บ่แล้วชั่วโมงแล้วนี่นะใจไปคนสิลงบ่สิลงคน
ของแม่มันสีขาว
เออ
จักไหวจังได๋เขียนลงบนไหวเลย
อ๋อเถอะ ถ้าแม่ก็มีความสุขพี่น้องเนาะ ลูกได้มาอยู่เฮือนอยู่ซ่าน น้ำเพิ่น
ฉันแต่ว่า
ก็ดีใจ ลูกก็ดีใจคือกันนั่นแหละ <coughs> เนาะถามป้านุ้ยซะก่อนพี่น้องเนาะแป๊บนึงเนาะถ้าเบิ่งป้านุ้ยชุดป้านุ้ยสิใส่ชุดหยังไปมื้อนี้
มันหล่น
อย่างนี้ว่าอยากใส่ชุดนอนเลี้ยวไปเอาเครื่องมาใหม่อีกว่าซั่น
มันตรงนอก
ป้านุ้ยมาแล้วพี่น้อง ยังก็
ติดแขวมาเด้อ
<laughs> นกไผ่สั่งอะติดแขวมาในเด้อจัด
โอ้ สวัสดีพี่น้อง
โอ้ สิไปงานแต่งมื้อนี้
ไปงานแต่งพ่อใหญ่
เอจี้ก็ไปพร้อมกันนี่
ถึง แม่นครับว่าสิไปพร้อมกันนี่แล้ว คิดว่า
เฮาสิ ฝากกล้องไปนำป้านุ้ยพี่น้องให้แอนจี้ถ่ายมาเนาะให้ แอนจี้เป็นผู้ถ่ายเฮาบ่ได้ไปสิให้แอนจี้เป็นผู้ถ่ายมา
แป้นกินข้าวก็เรื่องจะคำพอได้กินยา
อ่ะกินกินปั่นกินแล้ว
ป้าเธอมีแต่ผมแม่ดิ
บ่เห็นซะบ่อันถุงยางนะ
ทุกอย่างในกระอุมาแล้วนี่คุณแม่ว่า บ่มีว่าซั่น
<laughs>
ลุงกล้วยได้มีแต่ดอกใหญ่ว่าซั่น
นี่แต่ดอกใหญ่ๆ มันบานขาวตีนยาวเป็นคืบพู้น
เออ
เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
ให้เพิ่นไปซื้อสามสิบพัน
สะอ่อน สะอ่อนเลยเนาะ
ที่ได้ทำได้เลยสามสิบพัน
จะไปติดเบิ่งของเราแล้วสิได้จักโลเอาสิ่งไปติดเบิ่ง
เออ <laughs> ลุงกล้วย
เมียนเครื่องให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> เธอเลิศเลอ เลิศเลอมากเลย
จับนี่ก็เลิกแล้ว
นะครับเธอยังบ่เลิศอยู่เพิ่นวะ แล้วยังบ่ออกมา
เออใส่เอามา
มันบ่าวดีเลยไปเอาใหาย
เกือบเกือบลูกไผ่เพิ่นดอกซื้อให้
เดี๋ยวลูกไผ่ซื้อให้
สั่งมาแต่ลาซาด้า
สั่งมาแต่ Lazada พู้นบ่
เสือนี่ก็มีแต่ห้องลูกไผ่เลยนี่
อืม เสื้อสิ้นลูกไผ่ซื้อให้เบิด
ไผ่ซื้อมาให้แต่งก็แต่งแต่แต่ว่ายาก <laughs> สวัสดีพี่น้องกำลังจะไปงานน้องชายเดี๋ยวนี้
อ่าเถอะ มาแต่แต่งหน้าจะลืมสบายดีพี่น้อง
<laughs> ลืมจะตัว
เลิศขนาด
บ่ได้อันเอาหยังใส่เลยเนาะ
ใช้แล้วปะนุ้ยนะ
ถุงยางใหญ่บ่มีเลย มันเบิด
พากันไปบ่บัดนี้
ไปไป
นี่แหละขี่ซาเล้งนี่แหละว่าซั่น
ไปไปเชิญเด้อเชิญเด้อ เชิญขึ้นซาเล้งเด้อเราบ่อัน
รับบ่อั้นบ่ ปาเถอะ
มันบ่ตกบ่เวลาเต็อามาแม่สิอุ้มเอา
เต้นนั่นแหละเฮ้ย
ให้แม่อุ้ม เขาเจ้าขี่รถวิโก้ข้อสั่นข้อ
มา มาเบิดนะ
อันนะเฮาขี่ซาเล้งนะว่าซั่น ปาดเธอพุ่น
ป้าหนุ่ยสิพาคุณแม่ไปเลยนะพี่น้อง
ขี่ซาเล้งเลย
<laughs> ไปบัดนี้ ปึ้นเอ้าซาเล้งก็ได้
เอ้า ซาลิงบ่ไป
ปิดตาได้อยู่บ่ปิดตา
บ่แล้วต่อตรงเด้ค่ะ
เออ
ไปไปไป
มาเธอพุ่น
จับจักร้อยนะ
แล้วแต่ <laughs> เอาไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องสู่ผู้สู่คนสู่หมองสู่บอลที่ติดตามที่เขามาเบิ่งที่เขามาชมกะอย่าลืมเบิ่งคลิปเฮาจนจบเด้อพี่น้องเด้อ พอกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี